สวัสดีครับตอนนี้ในช่องในดิโปนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม gtav กันอีกแล้วนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าตอนนี้เกิดมหาวิภัยพิบัติเออไม่ใช่ภัยพิบัติอ้ายเชื้อโรคไวรัสต่างหากนะครับ COVID -19 บวกโรคนะครับนะตอนนี้ผมต้องการปืนข้าต้องการปืนโควิดไร่ร่าโควิดไร่ร่าขึ้นรถหนีเร็วขึ้นรถ ช่วยด้วยกูติดโควิดแล้วเนี่ยเออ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 เกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เออคุณตำรวจครับช่วยผมทีคุณตำรวจคุณตำรวจรถแดงคุณตำรวจคุณตำรวจเอาตัวเรากูขึ้นมาโอ้โหตายเออเราต้องถือปืนเราต้องมีอาวุธ เอ่อเอาปืนอะไรดีเออปืนกลปืนกลต้องเอาปืนกลนี่อย่าเลยยิงเออ เออเฮ้ยมันมาแล้ววิ่งเร็วโอ้ย ไอ้โควิดบ้าโอ้โหนะครับจะฆ่ายังไงให้มันตายวะเนี่ยนะครับนะหรือว่าต้องเอายาพ่นแมลงใส่นะครับนะเออวิ่งก่อนวิ่งไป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 ก่อนเราเร็วกับมันอยู่นะครับนะไอ้โควิดเนี่ยนะครับนะเอาละ นี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงโอ้ยชิบหายแล้วโอ้มันไม่ตายเว้ยเฮ้ยมันไม่ตายเว้ยเฮ้ยเออมันไม่ตายเว้ยไอ้โควิดตัวนี้มันไม่ตายทุกคนเออเฮ้ยชิบหายชิบหายแล้วโอ้โหดูดิโควิดนะครับนะอยู่ในโรงพยาบาลแม่งโรงพยาบาลจะปลอดภัยซะที่ไหนได้แต่ถ้าโควิดมันจะเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหนะครับนะผมว่าต้องใช้ปืนอื่นแล้วแหละนะครับนะต้องใช้ปืนอื่นแล้วเอ้ยมาแล้วกระตะลิ่งกระตะลิ่ง ปากนี่อ้อยโดดกูอีกแล้วโอ้ เออโอ้โหถ้าผมโดนอีกชุดหนึ่งผมตายแน่ๆเลยเออคุณตำรวจช่วยผมทีเออ เดี๋ยวคุณโอ้โหนะครับต้องเอาแกตะลิ่งโอ้ยดูโอ้โหโควิดไอตัวใหญ่นะครับนะ โอ้โหจะจัดการมันเองไอ้พวกนี้โอ้โหแตกเป็นระเบิดนะครับแล้วก็แตกเป็นตัวเล็กอีกทีนึงนี่ตายให้หมดซะเฮ้ยโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่เลยอันนี้ตัวใหญ่นี่ปืนกลใส่เข้าไปอัดเข้าไปให้หมดอัดเข้าไปให้หมดเออล่วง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 แล้วโอ้โหแตกเป็นตัวเล็กไอ้แซดนะครับนี่จะตายหมดซะเฮ้ยแกรู้ไหมทำให้คนทั้งโลกแม่งเดือดร้อนไปหมดเลยโควิดบ้าเฮ้ยมาแล้ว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 เดี๋ยวระเบิดยัดแม่งวางไว้วางไว้ตามทาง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 ตู้ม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 วางไว้ตามทางวางไว้ตามทางตามกูมาตามกูมาเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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 อ๋อโดนกูเองไอ้แสบ รู้จักโควิดแล้วนะครับตอนนี้โควิดมันอยู่ทุกช่วงเวลาเลยนะครับนะมันอยู่โอ้โหในฤดูหนาวฤดูฝนแม่งอยู่ได้หมดนะครับโควิดนะครับตอนนี้นะครับโดนโอ้โหผมต้องเอาปืนโหดๆมาสู้มันแล้วว่ะปืนเอเลี่ยนอยู่ไหนวะนี่ปืนเอเลี่ยน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่ยิงแล้วนี่โอ้โหแม่งไม่เข้าอ่าโดนกูอีกแล้วกูไม่อยากไปเชื้อให้กับคนอื่นทุกคนวิ่งหนีเร็วครับทุกคนโอ้โหโดนคอมโบเออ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 เอาละผมจะเอา sniper สอยให้ทุกคนนะเฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โอ้โหสามครั้งตายนะครับโอ้โหเราได้ปืนข้ามได้แล้วโอเคเล็งฟูดปัง ปัง ปัง ปังโอ๊ยโดดกูเออโอ้โหโควิดแม่งโดดโรงพยาบาลนะครับเออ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 โอ้แหว่งเอ้ยเอาซีโฟไปกินซะผมสังเกตแล้วนะครับว่าไอ้โควิดไอ้พวกโควิดทั้งหลายแหล่เนี่ยมันไม่ตายด้วยระเบิดนะนะจริงๆนะมันไม่ตายด้วยซีโฟหรือระเบิดนะจริงๆอ่ะลองโดนปืนอันนี้ดูโอ๊ยโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้วไอ้นี่กูโดนอะไรเนี่ยโควิดเออเรียบร้อยนะครับนะติดเชื้อตายเอาล่ะผมคิดว่าผมต้องใช้ปืนนี้แล้วแหละนะครับนะ เออมาปืนกำจัดโควิดนะครับนะมามาเข้ามาดิเออนี่คือปืนล้ำยุคเว้ยอยู่ไหนนี่ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งชาร์จนานชาร์จนานแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเพื่อยิงพลาดยิงพลาดยิงพลาดเฮ้ยมันไม่ตายด้วยระเบิดจริงๆว่ะนี่มันปืนโคตรแรงเลยนะเว้ย เอาละ นี่โอ้โหมันไม่ตายด้วยระเบิดจริงๆด้วยครับท่านผู้ชมทุกคนหนีแล้วทุกคนแม่งฤดูหนาวก็อยู่ได้นะครับนะโควิดเวอร์ชันไหนวะเนี่ยต้องเอาปืนลูกซองแล้วแหละลูกซองอัดเข้าไปแล้วนี่นี่ต้องเจอลูกซองนี่โอ้โหนี่ครับต้องเป็นลูกกระสุนนะครับถ้าถึงจะอัดมันได้นะครับนะท่านผู้ชมเอาว่าปืนอะไรดีนะที่จะกำจัดมันได้แบบโดยตรงนะปืนนี้เนี่ยลูกซองเลยแหละเข้าท่าสุดเข้าท่าเข้าท่าเฮ้ยเออเออผมช่วยคุณเองไม่ต้องห่วง <laughs> โอ้ยโดนเองไอสัตว์กูว่าตายแน่นอนเลยแบบดอกนี้ไม่นะไม่อู้ถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งกูตายแน่ๆเลยเออเออต้องช่วยทุกคนเออวิ่งเร็วทุกคนวิ่งวิ่งเอ้ยมันจะเอาไอ้อ้วนนั่นแล้วไม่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 นี่เออผมช่วยคุณเองลุกขึ้นมาเร็วเออเออเอ้ยกูเกือบตายขอบคุณนายคอยโอ้ไม่ต้องห่วงครับผมอุ้ยมามาไม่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 นี่นี่นี่โอ้โหหลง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 เออเออเออคุณอ้วนอยู่ไหนเอออยู่นี่โอเคเราต้องช่วยประชาชนทุกคนมันจะโดดทุกคนที่ขวางหน้าเอาละวิ่งไปคุณอ้วนเอ้ยคนตัวนี้มันมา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 อู้นะครับลูกซองนี้แหละได้ผลสุดนะครับนะอ่ะลองลูกซองแบบว่าลูกซองสั้นนะครับแบบหัวคู่นะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันกำลังจะไปดูดมันกำลังไปดูดไอ้เสื้อแดงมันกำลังจะไปดูดไอ้เสื้อส้มนะครับ ป้าง ป้างเอ้ยแม่งมันเล็งโอ้ยเอ้ยตัวนี้แม่งเล็งกูตัวนี้มันเล็งกูตัวนี้มันเล็งกูช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยด้วยแป๊บนึงแป๊บนึง นี่โอ้โหนี่สองครั้งตายนะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่โอ้โหไอ้นี่ขับรถชนมึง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 โควิดต้องสามัคคีกันเอ้ยนี่แน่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงรีบปังปังปังเรียบร้อยปืนเอเรียนดูนะครับนะปิ้วไม่เข้าว่ะปืนเอเรียนคือไม่เข้าเลยนะครับนะปิ้วไม่เข้านะครับสามสองครั้งแล้ว สามไม่เข้านะครับนะแต่ถ้ายิงใส่วัตถุดิบอกเลยว่ามีปิว มีปิวโอ้โหนะครับนะเฮ้ยแต่นี่ไม่ไม่เข้าจริงๆว่ะต้องเอาลูกซองอ่ะจัดมันนะครับเอาละอ่ะเจอลูกซองไทยบ้านดูดิตุ้มนะครับลูกซองไทยบ้านนี่โอ้โหกว่าจะชักแม็กเสร็จนะครับนะมันอยู่ในฤดูหนาวด้วยเหรอวันเนี้ยนะครับนี่โอ้โห อ่าผมบอกเลยยิ่งหนาวมันยิ่งอยู่ได้นานนะครับนะไอ้พวกโควิดพวกนี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูวิ่ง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 สองครั้งใช่ไหม สองครั้งโอ้ยเอ้ยกี่ครั้งเนี่ยเออโดนโดดแล้วกูโอ้โหเละ เละเออโอ้โอ้ไม่อยู่ไหนหมดวะนี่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 เรียบร้อยอ้ายดูดกูอีกแล้วไอสัตว์มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โอ้โหโอ้โหหลังหักกันเลยทีเดียวโอ้โหดูดิโควิดส่วนมากมันชอบไปมุงอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับมันดูดอยู่ที่โรงพยาบาลซะส่วนใหญ่นะครับดูไอ้หมอนั่นดิตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับนะเออโอ้โหผมต้องทำการกำจัดตัวนั้นแล้วแหละนะครับนะดูซิจะเอาอะไรกำจัดมันได้นะครับนะลองดูนี่ดิ ตุ้มนี่ต้องฆ่าตัวแม่มันให้ได้นะครับนะตัวแพร่ระบาดชั้นใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าคนไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลจะเหมือนตัวแพร่กระจายดีๆนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าไปกันเลยทุกคนนี่แน่แต่ในความเป็นจริงเราควรจะไปนะครับนะเออถ้าเป็นโควิดเออ โดนโดนอีกแล้วกูว่ากูตายช็อตนี้แน่ๆเลยว่ะตึ๊กโอ้โหแม่งเอ้ยเราต้องดูตัวเองด้วย เอาล่ะตอนนี้มันถึงเวลาซูเปอร์ฮีโร่ของจริงแล้วนี่เฮ้ออ้าฮีโร่เหรอเออฮีโร่กูอยากโดนนะครับดับไม่เออข้าคือ SUPERMAN ข้าคือ SUPERMAN ข้าคือ SUPERMAN ฮึบโอ้จะแน่สักแค่ไหนเชียวหมัดตกนี่ต่อยไปครั้งเดียวนี่แน่ฮ่าเป็นไงล่ะโดนโดนอะไรล่ะอะไรล่ะอ้าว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 ยังไงยังไงเดี๋ยวผมขอใช้ตาเลเซอร์มหาปลัยนะครับนะเดี๋ยวไประเบิดป้อมยามมันก่อนนี่โดนโดนโดนกูจีโดนกูจีเป็นไงไม่ตายว่ะท่านผู้ชมมันไม่โดนตายด้วยแสงเลเซอร์ความร้อนมหาปลัยผมเอ้ยตายตายตายอยู่ตายอยู่นะครับโอ้ เรียบร้อยแตกเป็นอุนจินะครับนะ มันต้องโดนมันต้องโดนมันต้องโดนที่หลอมละลายมันต้องโดนมันต้องโดนไฟอย่างนี้ฮือเป็นไงล่ะเจอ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 โอ้โหนี่ขนาด นี่ขนาดโอ้โหตาเลเซอร์ของ SUPERMAN เลยนะเนี่ยโอ้โหดูดิชิวจัดมึง ชิวเหรอหมัดเดียวไปดิ หมัดเดียวไปดี หมัดเดียวไปดีเฮ้ยมึงจะแน่สักแค่ไหนวะเออแยกย่อยมาเป็นตัวเล็กเหรอมึง แยกย่อยมาเป็นตัวเล็กเหรอแยกย่อยมาเป็นตัวเล็กเหรอมึงแยกย่อยมาเป็นตัวเล็กย่อยมาเป็นตัวเล็กเหรอตายหมดยังเฮ้ยโอ้โหยังมีย่อยมาอีกเขาย่อยของย่อยอีกนะครับนะมึงจะย่อยของย่อยของย่อยของอ้อยดูดกูแล้วฮะมึงเอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมากูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะโอ้ยเฮ้ยทำไมตัวกูเล็กลงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไมตัวกูเล็กลงเออ อะไรหรอกนี่เอาละไม่ไหวแล้วนะ มาแกอยู่ไหน ฮึบไหนดูพวกแกอยู่นี่กันใช่ไหมเกาะอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมย่า เป็นไงแม่งไม่เป็นไรไอสัตว์โควิดประเภทไหนวะเนี่ยแม่งขนาดใช้พลังโอ้โหความร้อนแบบพระอาทิตย์นะครับนะระเบิดตัวแบบ SUPERMAN นะครับแม่งยังไม่ตายอ่ะกูเอาใหม่กูขอร้อง อย่ามาแตะต้องตัวฉันแม่งยังไม่ตายนะครับนะโอ้ไม่โอ้โหกูเพิ่งจะล้มกูเพิ่งจะล้มโอ้ยปล่อยกูนะปล่อยกูเฮ้ยแม่งไอ้ชั่วเดี๋ยวกูจะลองเด็ดหัวใจมันดูดิมันจะมีป่าวว่าเด็ดหัวใจเนี่ยเด็ดหัวใจโควิดนะครับนะโควิดมีหัวใจไหมดูดินี่ ควักหัวใจอ้าว ไปละเครื่องกูโชคดีนะไอ้คอยกูไม่อยากเล่นแล้ว <laughs> มึงทำกันได้ลง เยี่ยมเลยนะครับนะ อืมอ่ะสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแบบเหียกๆอย่างนี้แหละนะครับนะ ก็ รอดู mod ต่อไปนะครับใน จี ที เอ นะครับนะ ก็ อืมตามมันแหละ